สวัสดีครับอยู่กับเราช่องพังปูเป้นะครับผม วันนี้ก็เป็น วันดีครับผม ได้มีช้างมารวมกันกินผลไม้โต๊ะจีนนะครับ ที่ใต้สะพานหมู่บ้านทราชนะครับผม รวมช้างหมู่บ้านทราชนะครับก็มีหลายเชือกครับผมแต่ว่าไม่รู้ว่ามีกี่เชือกครับไม่ได้นับดูนะครับเดี๋ยวเราจะ เดินรอบๆไปดูนะครับเดินวนๆดูนะครับ โอ้เห็นแต่ตูดนะครับ เข้าข้างหน้าไม่ได้เพราะว่าโต๊ะจีนอยู่ข้างใน ช้างก็หลายเชือกเหมือนกันนะครับผม เราจะเดินวนๆไปนะครับ เดินวนไปให้ดู ยังไม่ได้นับช้างเลยนะครับ น่าจะประมาณสัก ยี่สิบได้มั้งครับ นี่ปูเป้ของเรายืนอยู่ตรงนี้เองนะครับ อยู่กับพี่ดาวนะครับ กินบุฟเฟ่ครับผลไม้ครับผมมีหลายอย่างนะครับ ฮะ บรรยากาศก็ดีครับวันนี้ช่วงเช้าๆก็ยังไม่ร้อนนะครับผม โอ้กินแบบเต็มที่ครับผมบุฟเฟ่โต๊ะจีนช้างครับหมู่บ้านทราชของเรานะครับ ก็อยู่ที่ใต้สะพานนะครับผมก็จะมีกับข้าวด้วยนะครับแล้วก็เป็นขนมจีนนะครับน้ำยา นะครับ บรรยากาศดีครับตรงนี้นะครับผม ส่วนอีกเชือกหนึ่งก็คือ อยู่ใต้สะพานฝั่งโน้นก็จะเป็นคำแพงนะครับซึ่ง เราไม่เอามาได้ครับเอามากินร่วมกับเพื่อนไม่ได้ครับเพราะว่า ไม่กล้าเอาออกมานะครับไม่มีควานนะครับผม ยังไม่หาคนขี่ไม่ได้ครับยังไม่มีใครกล้าเข้ามาขี่นะครับ ก็ก็มีแยกไว้ให้ต่างหากครับผลไม้นะครับผมเดี๋ยวควานอ้วน เดี๋ยวควานอ้วนจะเอาไปให้อีกต่างหากนะครับผม มีแต่ตูดสวยๆนะครับช้าง ช้างบ้านเรามีแต่สมบูรณ์แบบอ้วนๆนะครับดูดูหลังได้ครับสังเกตที่หลังครับจะไม่มีสันหลังเลยครับ มีแบบเต็มเปี้ยนะครับเหมือนหมูเลยนะครับ ก็ขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่มาเลี้ยงโต๊ะจีนช้างนะครับผม ให้ช้างมัทลาดนะครับจาก ผู้ใหญ่ใจดีนะครับไม่รู้ชื่อนะครับ ท่านได้มาแป๊บเดียวท่านก็กลับแล้วนะครับผมมา เลี้ยงอาหารช้างแล้วก็เลี้ยงควานช้างแล้วก็ แจกคะแนนให้ด้วยนะครับผม ก็เป็นค่า ดูแลค่าน้ำมันช้างนะครับผมค่าอาหารนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคุณแม่ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิป ย้อนหลังของเรานะครับผม ปูเป้อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ครับปูเป้ กินผลไม้อย่างอร่อยเลยนะวันนี้ครับ หวานๆครับผลไม้หวานๆนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูคำแพงใกล้ๆครับอยู่เชือกเดียวครับโดดเดี่ยว มาดูคำแพงกันนะครับผม ช้างผู้โดดเดี่ยว แล้วก็ได้กินนะคำแพงรอก่อนเดี๋ยวคนอ้วนเอามาให้กินครับผลไม้ที่ แบ่งไว้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็น ข้าวโพดครับผม แล้วก็อีกหลายอย่างที่ยังไม่ได้เอามานะครับ แอบถ่ายอยู่ไกลๆนะครับ โอ้โซ่ใหญ่มากเลยนะครับ ก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้เหมือนกันนะครับผม ก็อุดมสมบูรณ์ดีครับผม พ่อควานก็ ให้กินหญ้าดีกินอิ่มทุกวันนะครับผมทำความสะอาด บริเวณ กกหลักที่ช้างยืนด้วยนะครับผมสะอาดดีมากเลยนะครับผม ไม่กล้าเข้าไปใกล้กว่านี้แล้วครับได้แต่อยู่ห่างๆบังเสาด้วย เสาสะพาน อุ่นใจดีครับผม มาดูกันต่อนะครับ โอ้ เกลี้ยงเลยตัวนี้นะครับ กินแป๊บเดียวหมดเกลี้ยงเลยนู่นเราเถิบไปอีกแล้ว โต๊ะกลางๆยังเหลือเยอะครับเหลือแต่ อะไรวะ เหลือแต่มันนะครับแล้วก็แตงนะครับผม มานี่โบปะโบ มาพี่เจ้าของหาย มาโบปะ พ่อควานหาย ไปเข้าไปพุ่น บิน ฝากแม่เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับกด subscribe ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมให้กับช่องพังปูเป้ของเราด้วยนะครับผม เราจะมันหาคลิปใหม่ๆนะครับมาลงให้แม่ๆได้ รับชมเรื่อยๆนะครับผม นี่ก็รวมช้างบ้านตลาดนะครับผมแต่ก็ยังไม่หมดนะครับ ยังอีกหลายเชือกที่ยังพ่อควานติดธุระ ก็ไม่ได้มานะครับ ติดธุระงานศพงานหว่านข้าวบ้างครับผมมีโอ้ภารกิจเยอะครับแต่ละวันครับไม่รู้ว่าจะทำอันไหนก่อนเลยนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ